หลังนี้โดนแล้วครับ ปลาไหลไซโลครับ เห็นกันชัดๆไปเลยนี่เห็นกันชัดๆไปเลยยังไงต้องมีโลแน่นอนครับตัวเนี้ย เอ้า พานดาว ปลาอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอพานดาวมาเก็บกู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าชอบหากินนะครับ วันนี้ก็มาปักเบ็ดครับผม ปักเบ็ดคันครับผม หลังจาก หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ติดภารกิจครับผม ช่วงนี้งานยุ่งก็เลยไม่ได้ มาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมกันเลยครับผม วันนี้ก็ว่างๆครับผม ก็เลยมาหาปักเบ็ดครับหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนัก วันนี้ก็ได้เหยื่อไส้เดือนครับ ซื้อมาจากร้านตกปลาครับผม ห้ากล่อง หนึ่งร้อยนะครับ สำหรับเบ็ดคันก็ได้เบ็ดคันมา ห้าสิบหลังครับวันนี้ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับเพราะว่ามาคนเดียวครับผม เดี๋ยวตอน มาดูตอนสักสองทุ่มกว่าๆจะถ่ายให้ดูนะครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะหมานไหมจะพอได้ปลาไหมนะครับ หลังแรกก็ลงไปแล้วครับนี่ หลังแรกของเรา หมายก็เป็นหมาย เป็นสวนเก่าครับ สวนเก่ารกร้างครับ เจ้าของไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดักก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ สักประมาณสักสองทุ่มครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน ไปครับ เจอกันเวลาสองทุ่มครับผม ดูเบ็ดครับผมที่ใส่ไว้เมื่อตอนเย็นครับ หลังแรกของเรา ไม่รู้เป็นไงไม่น่าจะโดนครับ หมดเหยื่อครับ มากับพานดาวเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่โดนปลานะครับหลังไหนไม่โดนแล้วก็ ผ่านๆไปนะครับคลิปจะได้ไม่ยาว โอเคครับไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้โดนแล้วครับ อู้ปลาไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่โอ้ ปลาไหลไซโลครับ เห็นกันชัดๆไปเลยนี่เห็นกันชัดๆไปเลยยังไงต้องมีโลแน่นอนครับตัวเนี้ยเอา ผ่านดาวจัดการสิ อู้ยพลอยเมย์
เจอพีอี ตายหรือไม่ตายไม่ตายเอ้าตกลงถือป่ะนี่
เฮ้ยถือได้หาจับมันดิ
จับอยู่ <laughs> อยู่ เอ้า ตกลงมาถือเลยนี่
โอ้จะขึ้นไปจับมันอ่ะ
ตกลงแมนบ่มึงเอ็นก่อน
โอ
เอ็นมาทาง้พี่
นั่นเห็นบอกบ่ถึก
เอ้ย บ่ได้ถือมีดมาเนาะ
โอ้สรุปแล้วไม่โดนครับ โอ้ยปลาไหลใหญ่ไซโล
มันหลูดบ่
แทนที่จะจับเอาไม่จับเมื่อกี้โอ้โหไปจับแบบง่ายๆเลย จับเอาได้เนี่ย
สงสัยมันหลูดนะ
โอ้
เบิ่งดิ
ขาดสิบ่ได้ครับผม
ยืนบ่เหลือ
โอ้ไม่โดนได้ไงโอ้ยแขนมันหลุดแล้วมันก็แล้วแหละครับ
มันเมื่อยแล้วนะ
โอ้ปลาไหลใหญ่ไซโลจริงๆครับตัวนี้
บ่มีมีด
ใหญ่จริงๆครับไม่ได้ครับ นึกว่าติดเบ็ดที่ไหนได้ไม่ติดครับผมโอ้
โอ้เบิ่งที่มันผ่านไหม
เสียดาย
<laughs> เอ้แย่เห็นตัว เบิ่งไหม
แค่ได้เห็นตัวเท่านั้นครับ ไม่ได้ครับ ใส่เหยื่อครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันต่อครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ
พันยังแห้ง
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แน่นอนไอตัวนี้แต่ว่าจะกินอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ พลาดไปครับเมื่อกี้ตัวนี้เรียบร้อยครับ ไอช่อนครับ เห็นแวบๆโอ้ย พลาดปลาไหลใหญ่ไซโลไป ได้ช่อน
ว้าว
ไซ ไซสวยอยู่ครับ งานนี้บอกว่าพลาดตรงๆครับได้จับตัวด้วยเป็นไงอ่ะ พลาดจริงๆบอกแล้ว ได้จับตัวด้วยถ้าจับอยู่เมื่อกี้ก็อยู่แล้ว ไปได้ช่อนครับหลังนี้ไซสวยครับ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่ครับไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้โดนแล้วครับผม
ปลาดุก
ปลาดุกครับ ไอ้ดุกไอ้ดุก นั่นนั่น เฮ้ย
คือเป็นปลา
โอเมนปลาคอ ไอช่อนครับ แต้มที่สองของคืนนี้ครับ เออ สวยๆครับ แจ๋ว ไม่พลาดแล้วแต้มที่สองมาแล้ว โอเคครับแต้มที่สองสำหรับคืนนี้ก็มาครับ คืนนี้ปลากินยากหน่อยนะครับ ฝนไม่ตกครับอากาศโอ้โหร้อนอบอ้าวมากครับคืนนี้
มันบ่มี ก็บ่เห็นปลาขึ้น พูดไม่กินพูด
เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ หลังนี้โดนแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอพานดาวมาเก็บกู้ครับ อือหือ ไปไหนหลุดหรือยัง หรือหลุดแล้ว รอพันดาวสักครู่ครับ มาแล้วครับพันดาวมาแล้วมาลุ้นดูว่าปลาอะไร ตัวที่สามของค่ำคืนนี้ครับผม
ปลาสะโดวะ
โอ้ คือสิครับ ช่อนครับ โอ้ดึงสรุนแรงเลยตกใจหมด นึกว่าจะดู
ไม่แล้ว
มาอีกหนึ่งแต้มครับ สวยๆครับ
โอ้ยโอเคครับ
สรุปผลงานของเราคืนนี้ครับ ได้ปลาช่อนมาสามตัวครับผม ก็ถือว่าพอได้ผัดได้ต้มครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ครับ ไปครับหาหลับหานอนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องคนบ้าชอบหากินนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม มาดูเบ็ดครับที่ใส่ไว้เมื่อวาน ตอนเย็นๆ มากับพานดาวเช่นเคยครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม หลังนี้จะโดนไหมครับมาลุ้นกัน จะได้เต็มแรกของเช้าวันนี้หรือเปล่า <laughs> นี่อะไรอ่ะ
ประมาณนั้น
โอ้กอใหม่
ไม่เอาไม่โดน
หลุดเรียบร้อยครับแห้วครับ นึกว่าจะได้แต้มแรก ดูหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังนี้กันครับคันจมน้ำไปเลย อยู่ไหม
มาคืนนี่แหละ
บอคนละหลัง แต้มแรกของเช้านี้จะมาไหมครับ มาลุ้นกัน หรือหลุดไปแล้วก็ไม่รู้
ยันวาย
น่ะ โอ้ หลุดอีกแล้วครับผมยังไม่ได้แต้มแรกครับ ตามหาแต้มแรกกันต่อไปครับผม มาลุ้นดูหลังนี้ครับเป็นไงครับ มีอาการดึงนิดๆไม่รู้อยู่ไหม โอ้ หลุดอีกแล้ว เรียบร้อย ลุ้นหลังต่อไป แต้มแรกของเราเช้านี้มาแล้วครับ ผ่านดาวมาเก็บกู้ ปลาอย่างนั้นนะ ปลากระสง อุ้ย
แล้วก็ส่ง
มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้
ก็จะได้ตัว
ปลากระสงครับผม ปลาอีจน นึกว่าจะแห้วแล้วครับ โอเคครับ ได้แต้มแรกแล้วครับผม สำหรับเช้านี้ก็ แห้วครับผม ปลากิน หลายหลังอยู่ครับ แต่ว่า ก็ หลุดไปหมดครับผม ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วครับเบ็ด กำลังจะเอาจะปลดปลาพอดี เบ็ดขาดออกไป เชือกของใสมันผุครับผม แค่นี้ครับ ก็ได้หอยมาแทนครับ สำหรับเช้านี้ก็แห้วครับผม ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้า แก้มือครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ